สวัสดีครับ จากร้านนครโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้มาติดตั้งชุดปั๊มน้ำครับ อันนี้เป็นปั๊มโจไดหนึ่งแรงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับผม อันนี้ท่อออกสองนิ้วครับ เต็มเต็มไปเลย หย่อนลงบ่อสี่นิ้วนะครับ บ่อนี้หย่อนลงไปที่ยี่สิบเมตรครับผม ระดับน้ำนะครับอยู่ที่ เจ็ดแปดเมตรนะครับ ครับดู เป็นเวลาเที่ยงวันนะครับอันนี้ อ่านี่ครับแผงอยู่บนหลังคา ครับผม น้ำออกแรงๆครับ อันนี้มาติดตั้งอยู่ที่บ้าน บ้านหนองสโน
หนองสโน
ใช่ไหมครับ อ่าครับคุณครูครับ บ้านหนองสโนตำบลอ่าดอนนางหงส์
และนางหง
นอนนางหงส์นะครับผมอำเภอธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนมครับผม
น้ำมันลงก็ไม่หมดเลย
ครับเป็นสวนนะครับ
พอแสงแดดออกก็ไหลเลยใช่ไหมลูกอันนี้
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อ
สูบได้ทั้งวันครับผมมีแสงครับมีแสงก็สูบได้ทั้งวัน
ทั้งวันนะ เช้ามีแสงก็ออกเลย
ออกเลยครับผม
โอเค
ครับทำสวนนะครับทำนาครับผม ข้าวกำลังแห้งนะครับ <laughs> ว่า
จะดับของมันเองใช่ไหม
ไม่ทันน้ำ
มันหยุดทำงานเอง
หยุดทำงานเองครับผมทำงานมีแดดก็ทำงานแดดหมดก็หยุดทำงานครับผม ครับผมอ่านี่เราจะไปดูแผงนะครับ ชุดนี้ใช้แผง โมโนนะครับสี่ร้อยวัตต์ สี่แผงครับผมนะครับอยู่ บนหลังคานะครับ ฟรีเต็มครับผม มีปัญหาเคลมกับบริษัทได้ครับ ดูแลนะครับหลังการขายดูแลตลอดอายุการใช้งานครับผม ทางร้านนครโซล่าเซลล์นะครับ สนใจติดต่อนะครับนครโซล่าเซลล์ศูนย์ แปด แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม แปด สาม สามครับผม ร้านอยู่ข้างเรือนจำกลางนครพนมนะครับ หน้า วิไลเกษตรนะครับเลยคณะเกษตรนะครับปัจจุบันหมอนครพนมครับผม เกษตรหนองเซาของเรานะครับ